ครับวันนี้จะอธิบายเรื่องการ เข้าไปติดตามของสำนักงานเขตพื้นที่ในการ บันทึกแบบคัดกรองโรงเรียน ที่ตั้งในลักษณะพื้นที่ลักษณะพิเศษนะครับ ก็ไปที่เดิมครับ เอส อาร์ เอ ดอท อินโฟ นะครับแล้วก็เลือกที่เมนูสำนักงานเขตพื้นที่ หลังจากทำงานไปบันทึกไปวันหนึ่งนะครับก็ได้ ปรับให้มีการ ดูผลนะครับได้ เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ปรับมุมมองที่ ดีขึ้นนะครับ ผมลองเข้าไปที่โรงเรียนพื้นที่สูงนะครับถ้าเป็นโรงเรียนพื้นที่สูง ก็ลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็น แม่ฮ่องสอนนะครับ หน้าแรกที่เข้าไปก็จะเป็นหน้าเมนูหลักนะครับก็จะ ในในแต่ละสำนักงานเขตพื้นที่จะไม่เห็น ของโรงเรียน ในสำนักงานเขตอื่นนะครับ อของพื้นที่สูงก็จะไม่เห็นพื้นที่เกาะ อันก็จะเห็นเฉพาะของตัวเองนะครับ ดูในโรงเรียนนะครับรายชื่อก็จะแยกกันตามนี้นะครับตอนนี้แม่ฮ่องสอนบันทึกมาแล้วเวลานี้นะครับห้าสิบเอ็ดโรงเรียนนะครับ เปิดไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมานะครับ ก็บันทึกไปแล้ว ห้าสิบเอ็ดโรงเรียนนะครับ ทีนี้ ไปดูอะไรบ้างนะครับได้มีการปรับจากวันแรกนิดหนึ่งนะครับ ก็เพื่อที่จะได้ให้เห็น เมนูที่ง่ายขึ้นนะครับก็จะผมผมก็เลยปรับ อันนี้ก็จะผมนี้ก็จะเป็นปริ้นแบบ เอาไว้ตรวจสอบนะครับ อันที่สองนะครับ เมนูที่สองตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์เอกสารแนบทั้งสามฉบับของโรงเรียนพื้นที่สูงนะครับ นี่นะครับอันที่หนึ่งนะครับแผนที่ที่สองก็จะเป็นคำรับรอง ของคณะกรรมการนะครับ อันที่สามก็จะเป็น ถ้าได้พื้นที่พิเศษนะครับในปีปัจจุบันนะครับ ก็จะ แนบเอกสารนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ ถือว่าจะต้องต้องแนบให้สมบูรณ์นะครับอย่างนี้ก็ยังไม่มีรายชื่อ ก็ไม่สามารถยืนยันได้จะต้องแนบที่ตัวที่มีรายชื่อมานะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นทางหน้าที่ทางเขตก็อาจจะต้องทำหน้าที่ในการประสานงานนะครับ เพื่อที่จะได้ข้อมูล อีกอันนึงนะครับก็สามารถเข้าไป ให้ความเห็นคณะกรรมการนะครับในตอนท้ายอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็รับรองตรงนี้นะครับบันทึกนะครับ ในตัวนี้ก็จะสามารถพิมพ์ได้อีกเหมือนกันนะครับ ในเรื่องประเด็นประเด็นของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับกลุ่มชาติพันธุ์นั้นจะข้อที่หนึ่งเลยก็คือจะ สามารถบันทึกได้เฉพาะ ใน list ที่มีนี้เท่านั้นนะครับ อันที่สอง รายการที่แสดงในตรงนี้เนี่ยก็จะโชว์ได้เพียงเฉพาะหก กลุ่มชาติพันธุ์ แต่ถ้าหากมันมีมากกว่านั้นนะครับมีเจ็ดมีแปดก็บันทึกไปนะครับ ระบบจะทำการคำนวณให้ คำนวณให้แต่ว่า จะไม่แสดงแค่นั้นเองนะครับเพียงแต่นำแสดงหก หก หกรายการนะครับเพราะว่า มันเป็นการล็อกล็อกหน้า report ไว้ทำให้ ไม่ให้หน้าเคลื่อนนะครับ อันนี้ก็ ชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับแบบฟอร์มนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ สำนักงานเขตพื้นที่นะครับ ท่านก็เข้าไปดูอีกมุมมองหนึ่งนะครับได้ก็คือเรื่องของ แผนที่อย่างที่บอกนะครับ แผนที่ก็เข้าไปดูนะครับ เอ่อนี่นี่อาจจะ บ้านรักไทยเนาะออกอาจจะถูกอยู่นะครับ อันนี้ของแม่ฮ่องสอนนะครับอยู่ในเขตแม่ฮ่องสอนก็โอเคครับ อ่าก็ดูนะครับ ถูกหรือไม่ น่าจะเข้าไปตั้งในพม่าแล้วนะครับน่าจะไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นตรงนี้จะต้องปรับใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ให้สำนักงานเขตเข้าไป ตรวจสอบนะครับ แล้วก็อาจจะต้องอาศัย ไอ ซี ที ของเขตนะครับช่วยแนะนำในเรื่อง การดูพิกัด โรงเรียนนะครับทีนี้ก็ เป็นเรื่อง โรงเรียนพื้นที่สูงนะครับ มีมุมมองไหนอีกบ้าง ก็ได้อธิบายแล้ว ก็ตามนี้นะครับ ทีนี้ในมุมมองของ โรงเรียนพื้นที่เกาะลองดูนะครับ ของพื้นที่เกาะก็จะเห็นคล้ายๆกันนะครับเกาะก็จะเห็นของเกาะก็จะไม่เห็นพื้นที่สูงนะครับ พื้นที่สูงก็จะไม่มีอ๋ออีกอันนึงนะครับก็จะมีสรุปรายงานอันนี้ก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ ในมุมมองของอันนี้รายงานสรุปเป็นรายวันนะครับ ของพื้นที่เกาะพื้นที่สูงนะครับ ด้านขวาก็เป็นจำแนกตามกลุ่มนะครับ กลุ่ม มาอยู่ในพื้นที่สูงมีเท่าไหร่กลุ่มที่ยุ่งยากเท่าไหร่ยุ่งยากมากเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ก็ ดูได้นะครับทั้งของพื้นที่สูงและพื้นที่เกาะ สำหรับกราฟนะครับแต่สำหรับข้อมูลนะครับ ข้อมูลตัวนี้นะครับ ผมก็หยิบ ตัวไฟล์แนบออกมาไว้ข้างหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับจะได้ปริ้นได้สะดวกนิดนึงนะครับ ดังนั้นเมื่อ ถ้าพิจารณาเป็นทีมเป็นคณะกรรมการก็ท่านสามารถดูได้ ในเอกสารแนบรายข้อเลยนะครับ เอกสารแนบรายข้อเลย อันนี้ก็ เป็น ของโรงเรียนพื้นที่เกาะนะครับแล้วก็สามารถปริ้น แบบฟอร์มนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ และทำการแก้ไข นะครับ โดยคลิกที่ดินสอนี้นะครับให้ความเห็นคณะกรรมการ แล้วก็รับรองข้อมูลนะครับอันนี้ก็จะเป็น บทบาทหน้าที่ของสำนักงานเขตพื้นที่ทั้ง พื้นที่สูงและก็พื้นที่ภูเขาสูงและพื้นที่เกาะนะครับ ก็ หากมี ตรงไหนยังไม่สมบูรณ์นะครับก็ แจ้งเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับถ้ายังติดปัญหาอะไรยังแจ้งเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ